แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าอินเดีย อินเดียเนี่ยจะแซงญี่ปุ่น แล้วในท้ายที่สุดเนี่ยก็จะแซงเยอรมัน
อืม
เยอรมนี
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นอันดับสามเขาบอกอีกประมาณสักสิบปีข้างหน้า
ของโลก
อาจจะไม่ถึงสิบที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราถ้าเราพอสไว้ แล้วมองไปข้างหน้าจากสถานะปัจจุบันเนี่ยแล้วเราดูอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งมันจะทวีคูณ จี ดี พี เนี่ยสิ่งที่เราเห็นอันหนึ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะในการ
ถอยหลังไป ห้า ปีเหรอคะ
เรามองย้อนหลังกลับไปเนี่ยนะเรามองย้อนหลังกลับไปเนี่ยอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจเฉลี่ยวัดด้วย จี ดี พี เนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ จีนเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นประมาณไม่ถึงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เยอรมันก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ เฉลี่ยนะ
ค่ะ
อินเดียเนี่ยเฉลี่ยตอนนี้ประมาณ หกจุดห้า
อืม
ย้อนหลังไป แล้วมองไปข้างหน้าก็เห็นอย่างนั้นด้วยนะอย่างล่าสุดอเมริกาก็อาจจะประมาณเนี้ยสักสาม
ค่ะ
นะจีนก็ตอนนี้จากเดิมเนี่ยโอ้จีนตอนช่วงแรกๆขยายตัวปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทบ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 แต่หลังจากนี้จีนเริ่มชะลอตัวลง อาจจะเหลือประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นอัตราเป้าหมาย ญี่ปุ่นเนี่ยลมเพลมพัด
ค่ะ
นะบวกบ้างลบบ้างอะไรเงี้ยเยอรมันก็แผ่วเราเห็นนะนะแล้วก็อินเดียเนี่ยเฉลี่ยไม่ใช่ที่มาที่ผ่านมาเขาเฉลี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยแต่ว่าข้างหน้าที่เขามองเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่าไม่เหนือความคาดหมาย
ค่ะ
ที่ต่อไปอินเดียจะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสามของโลกในช่วง ห้า ปี เจ็ด ปีข้างหน้า ถ้าโมเมนตัมยังเป็นอย่างนี้นะอันนี้ก็ชี้ให้เห็นเหมือนกันว่ามันก็เป็นจุดที่เรามองข้ามไม่ได้